สวัสดีค่ะ Welcome to Atchima RTWS Channel นะคะ วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เบียร์ได้กลับมาทำการรีวิวของที่เบียร์รู้สึกอินมากๆตอนนี้คือเป็น Product ที่เบียร์แบบได้ใช้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากเอามาอวดอะไรอย่างเงี้ยที่อวดนะคืออยากเอามาอวดอยากเอามาโชว์ว่าเฮ้ยอินอะตอนเนี้ยโอเค Product แรกที่เบียร์อยากจะพูดถึงเลยจริงๆ อันนี้คือหาซื้อได้ทั่วไป เป็นนี่เลยน้ำเกลือ คือตอนนี้เบียร์มีปัญหาเรื่องสิว ก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรอะนะ แต่ว่าอาจจะเป็นฮอร์โมนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็มีทั้งสิวผดสิวอักเสบเนาะ แต่ว่าเนี่ยเบียร์ใช้ตัวนี้หลังจากที่เบียร์ล้างหน้าเสร็จแล้วเบียร์ก็เช็ดหน้าด้วยตัวนี้แล้วก็บำรุงตามปกติ ซึ่งมันเหมือนบำรุงทำให้สิวที่มันอักเสบอะหายแบบดีขึ้นฟื้นตัว ซึ่งหาซื้อได้ง่ายและถูกนะ โอเค the product ต่อไป แล้ว the product ออกต่อไป เฮ้ยหมายถึงนี่ลิปสติก product ที่แบบของ revlon ตัวนี้เลย สีที่เบียร์ชอบก็คือสี 205 นะ คือสีมันแบบเป็นสีเนี้ย swatch ไปละ คือสีนี้นะ คือสีน่ารักมากๆ สีมันทำให้รู้สึกเหมือนแบบ เฮ้ย สี Please Me อะของแม็กอะเหมือนกันเลย แล้วก็สีต่อไป ลิปสติกเหมือนกัน คือเนี่ยเป็นลิปสติกที่เบียร์รู้สึกว่าเฮ้ยมันทาง่าย มันทาเป็น everyday look ได้จริงๆ แล้วแต่ว่ามันไม่ใช่ลิปสติกเนื้อ matte นะ มันเป็นลิปสติกเนื้อที่แบบเนื้อ sheen ๆอะนี่ แล้วกลิ่นแบบสีนี้เลย คือมันจะให้ไม่รู้ว่ากล้องจับได้ไหม คือมันจะแบบวาวๆกว่าอย่างเงี้ย กลิ่นก็แบบโกโก้นิดๆชื่อสีคือชื่อสี Macaroon คือมันทาแล้วมันจะให้แบบอมชมพูอมส้มนิดๆอ่ะเราให้ความรู้สึกเป็น everyday look แบบวันนี้สดใสแต่งหน้าเบาๆ ไม่ใช่แบบรองพื้นหนาตาแน่นสีนี้ไม่ใช่ คือบางเหมาะสำหรับบางคนที่แบบอย่างเบียร์อย่างเงี้ย วันที่เบียร์ทำงานเบียร์แค่ทาแป้งผสมรองพื้น แล้วก็เขียนคิ้วปัดแก้ม ปากเราก็สีเบาที่สุด ก็คือสีนี้ที่ได้เลือกมา นี่คือเบาที่สุดนะ คือจริงๆแล้วเวลาอยู่บนปากแล้วมันก็ดูเบาอยู่ ต่อไป สีลิปสติกลิปสติกไม่ใช่ หมายถึงสีทาเล็บน้ำสีทาเล็บที่แบบไปโดนมา คือตอนแรกอะบอกตรงๆว่าอยากจะซื้อสีแดงที่เป็นสีแบบ deep tone Blue Undertone อะแต่ว่า ไปดูสีแรกคือสีนี้เลย ปรากฏว่ามัน revlon มันลองไม่ได้ใช่ป่ะ ก็เลยซื้อมาปรากฏลองทา รู้สึกไม่ใช่สีที่เราแบบ looking for อะแต่เป็นสีที่แบบก็สวยอีกแบบนึง แต่ว่ามันค่อนข้างจะแดงเกินไป แต่ว่าก็สวยนะ ชื่อสี Valentine ต่อไปสีที่แบบนี่แหละที่ตามหา ชื่อว่าสี Vixen มั้งสี 507อะสีเนี้ย ซึ่งเป็นสีที่นี่เลย เบียร์ทาอยู่ นี่ น่ารักไหม คือมันเป็นสีที่ก้ำกึ่งระหว่างสีแดงที่แบบ blue undertone อะ deep blue undertone แล้วก็สีน้ำตาลที่เข้มๆหน่อย หรือสีม่วง คือ มันเกมๆเห็นปะ สีน่ารักมาก แล้วก็สีสุดท้ายที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ารักแล้วก็ สดใสอะทาแล้วก็ดูแบบแปลกใหม่ดีก็คือสีImpress เป็นรุ่นฝา ขาวนะอ่ะเห็นปะ น่ารักมากคือ ทาได้ตลอดอะ ต่อไปเป็นของที่ถูกและดีมาก เพิ่งไปซื้อมาลองเป็น Foundation Brush คือตัวเนี้ยราคา 99 บาท แต่นิ่มมาก นิ่มแบบนิ่มจริงๆเลยอะ ชื่อของเนี่ย product เนี่ย Ashley ไม่รู้ว่า pronounce ยังไงอะนะ คือแบบเฮ้ยดีอะแล้ว สามารถหาซื้อได้แบบ คือเบียร์ไปซื้อที่ ร้านหนึ่งในสยามอะไรเงี้ย แล้วก็เฮ้ยดีมาก ดีมากจริงถูก 90 อุ้ย เกือบทำตก คือราคาแค่ 99 บาทเองอะ โอเค ต่อมาที่เบียร์อยากจะโชว์ อันนี้คือไปเดินสำเพ็ง แล้วก็อยากบอกต่อ ก็คืออันเนี้ยเป็น ขวดเปล่าๆนะ คือเบียร์อยากจะแนะนำให้แบบ เฮ้ย บางคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรอย่างน้ำยาล้างเล็บหรืออะไรก็ตามแต่ที่แบบ เป็นฝาเทอย่าง revlon น้ำยาล้างเล็บเป็นฝารูใหญ่ๆ รูเท่าเนี้ย แบบเทอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันหกง่ายใช่ไหม ให้เทใส่ขวดแบบเนี้ย แล้วก็แค่เปิดฝาแล้วก็กดๆอ่ะ น้ำยามันก็จะขึ้นมา ซึ่ง ประหยัดกว่าการแบบ เราเทจากขวดเยอะมากๆ การันตีเลยนี่เบียร์ลองมาหลายขวดแล้ว ซึ่งแบบ ถูกอ่ะ โอเค นี่ก็คือ product ที่เบียร์ก็แบบอยากมารีวิว อยาก ไม่เชิงรีวิวอ่ะ ก็แค่แบบ อยากมาอวด อะไรเงี้ย ว่าแบบ เฮ้ย เดือน หลายๆเดือนที่หายไปที่แบบคือเบียร์ยุ่งกับชีวิตตัวเอง มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องแบบทำเนาะ ก็เลยเพิ่งมีเวลาว่าง แล้วก็กลับมาทำจริงๆ ก็เลยอยาก เฮ้ย product มีอะไรบ้างที่เราอยากแบบแชร์ อยากจะแบบ ให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ แล้วก็ หวังว่าจะหายคิดถึงกัน แล้วก็ Product ยังไม่หมดนะจะค่อยๆทยอยออกมา คือไม่อยากทำให้คลิปหนึ่งยาวเกินไปแบบ10กว่านาที20นาทีคือแบบสักคลิปละ7 8 10นาทีไม่เกินนี้ ทุกคนเสียเวลาดูเบียร์สักแค่10นาทีก็พอแล้ว ไม่ต้องแบบ10 15 20เกินไปอ่ะ ซึ่งแบบเสียเวลาเนาะ โอเค แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะรอดูติดตามคลิปหน้าว่าเบียร์จะเอาอะไรมาโพสต์ มีคำถามหนึ่งคืออยากให้เบียร์สวอช ลิปของ Sleek ให้ดูไหมอ่ะคราวที่แล้วอ่ะลิป Sleek ตัวเนี้ยที่เบียร์ได้ลอง ทาให้ดูอ่ะคือ หลายคนก็บอกว่าแสงมันจะแบบไม่ค่อยชัดอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเพื่อนๆหลายคน อยากให้ลองสวอชลิป Matte Me รุ่นนี้บอกเลยนะ คือจะได้ทำคลิปให้แล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นเต็มๆว่าจริงๆแล้วสีมันเป็นยังไง คืออยากทำให้คลิปแต่ละคลิปที่เบียร์ทำออกมาเนี่ยมีประโยชน์กับทุกคนเนาะ โอเค วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามกันเรื่อยมา แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บาย